แต่ว่าสุรพงษ์นี่สิเอานิท่านศรีทนมโนราเปรียบเทียบแล้วนาตยานี่ให้เป็นนางมโนราคอยนี่คือพญาศรีทนฮะเหตุการณ์ที่เป็นจังไดบริยาวสู่พี่น้องฟังครับอาจารย์ป้ายร้อยสามสิบครับ อาแข็งไม่แข็งมืออาจารย์มือกีตาร์แนวอื่นห้ามแข็งเด็ดขาด โอ้ยบาสิกับนางมาโลล่าบ่เข้าใจกันเอาบ่เป็นหยัง เมื่อนี้บ่แลนมือหน้าก็จังสิแลน เอาแลนบ่บ่ก็แลนก็แลน อาเด้อคนนี้ละพ่อจากเก้ากะละเบื้องใหญ่ผู้เงินจากเก้ากะละเบื้องใหญ่ผู้เงินกับพระจ่าของเฮือลังขอเป็นเจ้าพี่โคกเก้าเคยสีเป็นแบ่พี่โคกเก้าเคยสีเป็นแต่บางทีสีเทียมแต่บ่ของบาดหยาดแถวให้เกตเจ้าหลักคือบ่ของนางให้เกตเจ้าหลักคือบ่ของนางเป็นพระจ่าของป่าอยู่ผู้เงินพูนพี่คุณกับพระตาตาใส่สุวังให้สุวังได้สุวังเด่นนอนวันเด้อ อาเด้อคนนี้ละพ่อขันสีใสละบาดาเบาลาไปบึมดีได้ประสวนละบีทางหูมือดีได้ส่วนบีทางหูสิโนแย่ยกใส่บังเบิ้นน้ำตามใจเจ้าจิตนางกับบัวเพื่อไปอาบน้ำทำไม่สวงใจบ้าเลี้ยวได้เพื่อปีกับหางมาเดี๋ยวได้เพื่อปีกับหางมาลบไปได้หน้าสนบินบนฟ้าเดี๋ยวเห็นป่าไหลมาขเล่นเลือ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 นก็เลือนก็เลือนก็เลือนเลือนฟ้าเฮือนป่านาก่อนสัมพูลมพัดนัวบูบูมันตีลมพัดนัวบูบูมันตีปานมีก็เดียวนั้นนางเนืองนางโกงห้องดูป่างามเท่าดีห้องดูป่างามเท่าดีเสียงลมบาดีตีขึ้นไหลกันลมมันหันละกันละมันถูลมมันถูนี่กันลมมันทางมันทางมาทางอารมณ์มันดังเด้อแม่นวืม ฮืมวืมวืม ฮืมวืมวืมที่ตื่นกับเป็นใส่หูที่ตื่นกับเป็นใส่หูก็คือธนูละมันเอาคือธนูละมันเอาสาวน้ำลมตื่นดึมถือดึม ตือดึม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 ตือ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 ดังเบ้อเบ้อเด้อดังเบิ่มเบิ่มดังเบ้อเบ้อเด้อดังเบิ่มเบิ่มที่คือกระแมนใส่คอพอถึงไปตึงออกนาทีทองห่วงใหญ่มาโนลามาเด้อแม่นเกียงได้ก็เลยเกยเป็นตำรวจ อาเด้อก็นี่ละพ่อเบียดใส่สงสาใหญ่บางหลวงเบียดใส่สงสาใหญ่บางหลวงมาชมดวงมาลาอยู่สาริมนางนางงามหน่อยโนลาลาบูชมดูลาไม่น่ามาดองดูต่างตาม งามสง่าคงคาขึ้นติดมันสวยสนิท ดูคืนน้ำไหลดูน้ำฟัดฟองมาดูน้องชื่นใจ น้ำดิ่งน้ำไหลก็ถูกใจมโนลามาเล่นดีกว่าคงคาเย็นเย็นคนไหนจะเป็นคู่ของมโนลามาสิมาสิใครใครจะมาอยากเป็นแฟนมโนลามาลงคงคาด้วยกันวันนี้เป็นวันพวกเราสดชื่นตีกลองน้ำขึ้นละตุ้มละเตอตุ้มเตินแฟนเราไม่มีมีแต่แฟนตนตีกลองน้ำเอินผู้เบาของเอาเอามือเป็นวงตีตรงลงน้ำเสียงดังเต็มตามสนุกสนานกองเอ๋ยกองน้ำหวนสื่นสำราญสดชื่นตาบานกันทุกทุกคนคนเอ๋ยบนเวียนเวียนไปเวียนมาน้องมโนลา ติดบ่วงเสียแล้วสั่งพี่ตั้งหกให้บอกพ่อใครเก่นแก้วมโนลาจากแล้ว คงไม่ได้กลับมา นี่แหละผู้ฟังเอ้ยมโนลาเหรียญนำไปเหรียญนำมา มือของมโนลาติดบ่วงผ่านบุญผ่านบุญว่าเสียวไปเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียไปใกล้นางมโนลากับบ่ได้ชิงนางหอดกระดังไฟบัดนี้บ้านบุญก็เลยเอาไปถวายให้พระศรีทนนั่นละทานเมืองเป็นจานบุญละเจ้าสีทนสีเบาว่าจังไดผู้ฟังเอ้ยผู้ฟังเอ้ย โอ้ย อีแม่สมอนเด้อ่อนซ่อนนางมโนลา นี่ละผู้ฟังเอ้ยส่วนวาสีทนเท่า เออส่วนวาสีทนเท่าเอาเมียขึ้นแหลกตัวเนาะเปรียบเทียบแล้วให้เจ้าเป็นนางมโนลาอันนี้หัวมโนลาคอมโนลา เออสีทนเอาเงินก่อน ขอบคุณครับโอ้เด็กบรรจุคนมาเอานัตยา เออหารฐานก็ได้ เออเอามันเลี้ยวสะก่อนทานก็ได้ ครับครับครับเดี๋ยวได้ครับเดี๋ยว เอออันนี้หัวมโนลาข้อมโนลานมมโนลาทองน้อยทองไงมโนลาลงไปนั่นแม่นหางมโนลี หางมโนลีแม่นหยังหมอแค้นเออทหารไว้ในหางมโนลี
ว่าจังไรก่อน
เออลงไปนั่นทองน้อยทองไงมโนลาลงไปนั่นแม่นหางมโนลี
หามโนรี หีมโนลา
ว่าจังสันบอกหมอแค้นเอออ่อนซ่อนอยู่ดอก
หียาวเนี่ยมันใส่ดุ
เออมันใจดูเออเปรียบเทียบแล้วสมมติน้ำตามท้องเรื่องหอดว่างจูบก็ต้องจูบหอดว่างกอดก็ต้องจอด เออว่าสันนี้พอเจ้าภาพยี่แม่เจ้าภาพสิพอใจเงินเรียนสมบูรณ์สมบัติ เออ เอาพอขึ้นมาแค้น โอ้จะไปตื่นพ่อข่อยไหมล่ะพ่อข่อยไม่กำลังใจซื้อ
ว่าไรพ่อพ่อย่ามาดมยาตัวตรวจอยู่ไหม
เออพอพญาพอพญา เออเป้าขึ้นเป้าขึ้น นี่แหละผู้ฟังเอ๋ยส่วนมโนลาแกงไทยได้เป็นเมียพี่สีทนปานว่าฝนพายุเล็งลิ้นบ่เมียอื่นจนว่าเสาเฮือนโยนแนวสีทนได้เมียใหม่บัดนี้มาฟังฉากใหม่ๆตอนสีทนสีได้ครูสอนนอนขึ้นแหลกว่าจังไดผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย บัดนี้นับแต่ได้นั่งนาดมโนลามาเป็นเมียกะอยู่เสยสมสอนส่วนมาใส่สมอนลาบัดโนลาลดงามของ อาจีแม่สบอนงามบ่แม่มโนลาข่อยงามบ่ งามปานทองเลาะไว้ในเบากะลอมเหลางามหลายดี คำเอ่ย หรือนี่บ่เพิ่นว่าคันแม่นขาดสิได้บินมาคือนกเต่าคันแม่นขาดสิบ่ได้บินพายจังนกจ้างหรือใส่นิ่งเงามันแขนใส่แนนเงามันฟันเกาะกันมาน้องนี่แนง น้องนี่แนงเออหมอแค้นเอาเงินก่อน หมอแค้นก็ได้ เออมโนลาสีทนข่อยกะสีบ่แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้มโนลาเออเบาสีทน ทหารก็ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ งามหลายดีคำเอ่ยหรือนี่บ่เพิ่นมาคันแม่นขาดสิได้บินมาคือนกเต่าคันแม่นขาดสิบ่ได้บินพายจังนกยางหรือใส่ดิ่งเงามันแขนสายแดนเงามันฟันกวักกันมาน้องนี่แนงน้องนี่แนงขาดแต่เทนเน้นแต่ฝ่าพลาเน่าเขาใส่กันแต่ว่ามือนี้นั่นไอพีสีทุน โอ้แบ่งลอยนี่ขอเพียงไหนเนาะ
แลกร้อยก็ให้ร้อยเศร้าเน่พะนะ
โอ้อ่อนซ้อนจะดอก แต่ว่ามือนี้นั่นไอพีสีทุนสาละวนลูกอังพระไทยใจอายมายันใส่สมอนลาบัดโนลาหลดงำของ มองทางขวาและซ้าย มองทางขวาและซ้ายปะนั่งฟามอย่าเสดินมาโนเอ้ยเอ้ยนัว เอ้ยนัว ลันนาม บัดนี้นัตยาเออเจ้ามาเป็นเมียเท่าสีทนเร็วบัดนี้ฮอดวางนอนน้ำกันเขาไม่ป่ามันได้เท่า ครับแม่ครับ ได้ครับได้ไปสักวัน บ่ได้กะสีท่อน เอาเพลงหยังครับ เอาผัวไปเผาเท่า ครับ สาวแหล่บ้านหน้า ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เออนี่ท่านสิบ่เลี้ยวน้องน้องสาวหลานเนาะ บัดนี้ส่วนว่าสีทนเท่าเอาเมียขึ้นแหลกแปลกหัวใจมันบ่กล้าสีจ๋าบอกว่าจังใดสีทนเอ้ยแนวเกิดมาบ่เคยได้ของใหม่ๆบ่เคยเห็นเลยบ่เคยเปลี่ยนบ่เคยเฮ็ดสันสายละน้ำเนื้อบ่เคยเฝือบ่เคยปั่นบัดหานอนน้ำกันบัดหานอนน้ำกันจักสิใบใสก่อนเอ๊นอนน้ำกันเธอแหลกป้าป๋าใบใสก่อนป๋าให้ถามแน่เออสีทนบ่เคยเฮ็ดสีทนนอนน้ำเมียเธอแหลกใบใสก่อนแม่ก่อนนึงเขาใบใสก่อน มาหาข่อยซะก่อน ใสก่อนใบใสก่อนบ่ได้ยิน ใบหยังก่อใบใส่ก่อน
ไปนม
ใบนมโอ้ ใบนมใบหำ
อีแม่ข่อยคือคือผู้เสี่ยวซ่านแท้แม่
เอาผู้เพิ่นเคยสีทนนางมโนราบ่เคยยัดกันจักเทื่อก็เลยถามใบใส่ก่อนโอ้ได้ข้อมูลแล้วได้ข้อมูลคักแล้วบ่หัวยานสิ่งใดพอแต่ว่าแล้วได้ พอแต่ว่าแล้วได้มือส่วนใส่กระทั่งแอว แล้วกระใบมานม สุดยอดไปเลยเลี้ยวกระใบมานมจังค่อยงมลงมาทอง ยกสองขามโนลาขึ้น โอ้ยแม่แม่สมอนเอ้ยมโนลาหนักขาหนอนหนังละแม่ ยกสองขามโนลาขึ้น ขึ้นแล้วบัดนี้แม่มือกอดคอ หยอบาไหล หยอบาไหล แล้วจังเอาปากคอใหญ่ กับปากคอนั่นละ ใหญ่ตัวไหนทหาร ใหญ่ตัวไหนให้ถามเนี่ยว่าสั้น
ซ้ำหัวคุยข่อยนี่ละ
หัวเขาหัวเขาจะว่าหัวโก้ย
ซ้ำซ้ำหัวเข่าข่อยนี่ละ
จักสันละลิ้นพันลิ้นรั่ว หยอบาไหล แล้วจังเอาปลาหลัดใหญ่ เป็นปลาคอใหญ่เด้ ค่อยค่อยดันเข่าทองให้นั่งน้องเป็นผู้ค้าง เอาบัดนี้ข้างเจ้าข้าง เอาข้างตัวเนาะกับบ่เคยนั่นแหละก็ต้องข้างเพราะว่าเทื่อแหลกสีทนกับนางมุนาได้เสียเป็นผัวเป็นเมียต้องข้างเด้เจ้าว่าสันบ่เล่นบ่สมบูรณ์สมบัติอีแม่สมอนสิบ่จ่ายเงิน
ให้อีแม่แล้วข้างแท่นข่อยได้บ่น่ะ
ข้างคืออยู่แต่ว่าเจ้าต้องข้างได้เถาบ่ได้เด้ในเรื่องนี้เจ้าต้องข้างข้างบ่ได้ก็ต้องข้างคือเก่าข้างมาจากสีข้างเนาะแม่เนาะข้าง
อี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 
เอาไหมเอาไหมบ่ได้บ่ได้เอาไหมเอาไหมเอาไหม บ่ได้เนาะทหารบ่ได้บ่ได้
ข้างเป็นบ่ได้นี่ ข้างบ่เป็นการข้างนี่มันจะมีสามระดับตัว หัวหน้าการข้างนี่มันมีสามระดับเด้ ข้างอันดับแรกนี่ก่อนก่อนสิก่อนสิใส่ก่อนสิใส่มันสิเสียวก่อนเด้ก่อนสิใส่เข้าไปปั๊บมันสิ นี่อันนี้ท่าแรกเข้าไปท่าแรกนี่อันนี้อันนี้ขึ้นอันดับที่หนึ่งมันเล่นแมวมันอย่าง เธอเธอที่สองนี่เข้าไปแล้วกำลังกำลังสีเลง นี่เข้าไปอันนั้น บาทที่สามบาทดิสีแล้วมาได้บาทดิเข้าไป โอ้ยมันมันโคตรตายตัวนั้น โอ้ยกูก็เลยเบิดเลยบาทเข้าไปเข้าไปเธอที่สามได้บาทเนี่ยบาทนะป้าจ้าป้าอ้าป้าอ้าป้าอ้า ป้าว่านั่นแม่กูถือใจแม่นั่นถือเคยถือมัน
เดี๋ยวหมอ เป่าแค้นคือเก่าน่ะจังไหนกับบ่คือคือเก่าบ่คือเบิดถ้าบ่แม่นนั่งมโนราข้างเอาไม้เป่าขึ้น เออมโนราก็ต้องข้างเนาะ ยกขาไม่ได้แม่บ่ได้บ่ได้ว่าอย่าข้างบ่ผ่านอีแม่สมอนบ่จ่ายเงินแท้แน่นอนแต่บ่เล่นบทนี่ ยกสองขามโนราขึ้น ขึ้นแต่แบกขามโนราก็ได้ ยกสองขามโนราขึ้นมือกอดคอ มือกอดคอหยอบาไล หยอบาไล หยอบาไลเลี้ยวจังเอาลูกสิ้นใหญ่ คอยคอยดันเข่าทองให้นางน้องเป็นผู้ค้าง ข้างแท้แน่นอนได้แท้แน่นอนเตือนนี่บ่พลาดแท้แน่นอนอีแม่สมอนว่าเอาข้างบัดนี้ข้าง
เออเออเออ
โอ้ยข่อยก็ยืนบ่ได้ละบ่ลำไฟนี่จะได้จะมาข้างไปเถอะ ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านบ่นะแม่ผ่านบ่ ผ่านสุดยอดไปเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
บ่ผ่านค่อยข่อยบ่แข็ง
บ่ผ่านบ่ โอ้ยหมอแค้นว่าข้างจะได้มาเป็นคนปวดเข่าข้างบ่ได้ไหมเอออ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ฮะเออผ่าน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 บ่ผ่านกับผ่านคือเก่าแต่ว่าบ่ผ่านดอกเออบ่ต้องได้ใจสีทนอยู่ นี่แหละผู้ฟังเอ๋ยนอนนำกันจนสอดแจงได้สิบเทือกับพ่อดีเท่าสีทนจนเดินเซ่ ยางเตะห้าหัวตัวมโนล่าน้องได้เพื่อฟ้าลุกขึ้นยางจนหลงทางออกห้องสองคนนั่นกับบ่ยอมมือไม่กระปัดซ้อมหนักหน่วงอยู่คือกันเอากลางคืนมาเอากลางวันบ่เมื่อยกันพอดีสีทนวาม มาโนเอ้ย ขันพี่ตายก็ให้ตายย้อน ว่าจังไหนก็แม่ ขั้นพี่ตายก็ให้ตายย้อน บริษัทบริษัทอามาก็นะพี่เลี้ยงมาก็นะ มันว่าจังไหนก่อยมาฟังใส่ก่อยกัน ขั้นพี่ตายก็ให้ตายย้อน
สี่
เป้าหลอนปานนันบอบอ ให้มันตายหลดเนาะตายย้อนแม่งอันนี้เนาะแม่เนาะให้มันตายไปหลด
ตายข้าหูย้อนไข้กว่าแค้นเข่าดอก
เออตายตามหน้าที่ขั้นพี่ตายก็ให้ตายย้อนสี่สี่ต้นตายอายบ่ว่าอายบ่ว่า ส่วนมาน้องมโนลามีแต่หัวยุ่มยุ่มแถมถึงยองว่าเก่งหลายมโนเอ้ยเอ้ยนัว โอ้ยนาโอ้ยนัวเฮ้ยมโนเอ้ย อันนี้คือนางมโนลากับเฒ่าสีทนได้เสียเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วนี่ละผู้ฟังเอ้ยอยู่ต่อมาปัดเกิดเหตุให้ขาดศึกอย่างสิ่งเมืองสีทนเครื่องประไทยหลายไหนได้เข้านี่แม่นจังได้สิได้ไปเลี้ยวสู่สงครามมั่งพาสงครามล่าเลิกเลี้ยวสีทนอายจังสิได้มาเด้อน้องลามโนลาเอ้ยว่าตอนนั้นเตรียมไพพ้นทหารเฮาต้องเตรียมอาวุธด่วนเร็วบ่ล่อซาสิพาไปเร็วสู่ตัดข้อโจรให้พ้นผ่านเมืองเป็นจานบ่อยไผมาหยาดใดบักไดกาบอกว่าตายเว้ยทหารไป สายเปสายใจอาจารย์ ไอไปสู่รบสงครามเด้อให้ยีหลาอยู่กับปู่กับย่าเด้อน้องมโนลาเด้อ ไอสิไปรบละเด้ออีหลาเด้อนางมโนลาอยู่กับปู่กับย่าเด้อหลาเด้อบายบายจูบ ไอ้สิทนสิไปสู่รบสงครามให้น้องมโนลาอยู่กับปู่กับย่า พี่จะไปรบอย่าได้พบอันตรายศึกเนี่ยเสียไทยต้องภัยเป็นนี้ศึกเข้าถูกรบด้วยสู่ตานไพรีศึกเข้าโจมตีที่เมืองเป็นจานทหารเตรียมตัวกันทุกทุกคนไล่พ้นปืนกลต้องเตรียมเถิดนาอาวุธทุกอย่างต้องเตรียมนำพาเพื่อจะนำมาต่อสู้คนคามคนเอ๋ยคนงามน้องมโนลาให้รอคอยท่าเถิดแม่คนสวยขอวอนพระเจ้าจงช่วยอำนวยคนพระต้องช่วยให้อยู่ดีมีชัย อายไปละเด้อน้องลาเด้อ จุบจุบ จุบพี่หลีบ่ล่ะแม่ จ้างหอมได้บ่จ้างหอมได้บ่ ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อน
เฝ้าไปใช้กว่าบา
ลาก่อนลาก่อนบ่นานดอกบางอ่อนอายสิย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่ดอกน้ำ ขวัญใจของมโนลา ให้คืนท่าอายสีทนแน่เด้อ อาญาวอาจารย์ยาว ฮิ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  ครับ โอเคครับ เออ เอาเด้อคนนี้ละพ่อเอาเด้อละพ่อนี่ละพ่อกระจาก็กำเบาเบาสีทุนตะกากะละเบาเบาสีทุนก็ไปสูงคำสั่งเมียขี้โคยสีทุนหน่อยล่าเมียเข้าบาสีทุนหน่อยล่าเมียเข้าบาเสนาไฟหน่อยรุนลานพัฒหารบันภาคบ้านสู่โตไฟลีพัดภาคบ้านสู่โตไฟลีสูขียาไล่หวังเมียทางบ้านห้องคอยไอ้บ่ไหลวันได้ตาวถึงเอายากโดนางดอกไก่ทุนให้นั้นดุนเหนาบาเบ็ดเนื้อให้นั้นดุนเหนาบาเบ็ดเนื้อเขาแสงเดือนเหยียดแสงเพได้ไปเร็วสู่สูงคำบางบาโนลาดูบาดย้อยอายตามมาว่าสำนันสาก่อนเดือลุงว่าสำนันสาก่อนเดือลุงแล้วก็จุกก่อนหลังหลับฟ้าละมันเดินเดินไปหน้าหาก่อนซ่อนตัวเดินไปหน้าหาก่อนซ่อนตัวเอาล่ะเนาะนี่ฟังบ้านก็ดูนสีนานวลเขียนสวดไว้ก่อนเท่านั้น นะ สวดสวดครับ โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องมักมวน เออบัดได้แล้วเท่า เท่าสีต้นกับนางมโนราบ่ได้อยู่น้ำกัน เออนางมโนราบินพุละ ไปเมืองผู้เงินพุละเท่าสีต้นกลับมาเออเมืองเป็นจานไปเห็นนางมโนราซ้ำโจบบริบูรณ์ไปอยู่น้ำกันเออยกสีซ้ำยกสีเศร้า